วันนี้เราจะไปหาสมบัติกันนะครับ ซึ่งเป็นสมบัติขวดน้ำที่ GM ไม่ได้บอกนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวบอมพาไปดูเลยนะครับป้าย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม FreeFire นะวันนี้พี่บอมจะมาสอนหาโทเค็นซึ่งมันไม่เชิงว่าโทเค็นนะทุกคนนะครับ มันเป็นความลับจาก GM หรือว่าจาก map เลยนะครับ ก็ผมว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมไปเล่นมานะครับเฮ้ยแล้วก็เจอนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะครับเฮ้ยมันคืออะไรนะครับ มันเป็นคล้ายๆโทเค็นนะครับ มันเป็นขวดน้ำนะครับ แล้วก็เป็นโทเค็นพิเศษนะครับ ทุกคนเปิดปุ๊บยังไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับ ว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ มาต้องเป็นแผนที่ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น rank ทั่วไปได้หมดเลย แต่ผมขอกดไปทั่วไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเฮ้ยมันพิเศษยังไงนะครับมันพิเศษใส่ไข่หรือเปล่าพี่นะครับ กิจกรรมมันก็ไม่ขึ้นนะว่าสอนหาโทเค็นเก็บโทเค็นตรงไหนอะพี่ มันไม่เห็นบีอะไรประมาณนั้นใช่ไหมนะครับ ก็สำหรับสายฟรีก็บีดีครับ ตามนี้เลยนะครับ login ให้ครบ 7 วันนะครับ แล้วก็วันที่ 24 เจอกันนะฮะ fighter แน่นอนบอกเลยว่า KO นะครับ นะครับบอกไว้ก่อนแต่ยังไม่รีวิวแล้วกันนะครับ มันเป็นความลับทางเกมนะ ที่จริงไม่ควรรีวิวนะครับแต่อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้นะครับ ว่าเฮ้ย มันมีแล้วเหรอพี่อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ที่ผมไปเจอผมก็งงตอนแรกเฮ้ยมันเป็นอะไรวะขวดกดใช้ปุ๊บเฮ้ยสุดยอดเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ขอเวลาเข้าเกมสักครู่นะครับเฮ้ยเข้าบ่ได้เลยด้าเข้าบ่ได้ด้าไม่มีคนเล่นนะครับตามนี้นะครับ ก็ค่อยๆเข้าไปนะครับบอกเลยแล้วกันนะครับ มันเป็น ของที่ดีนะครับ ทุกคนบอกแค่นี้แหละของที่ดีนะครับ <laughs> บอกเป็นเลยแบบว่าเฮ้ยเราอาจจะเจอเนื้อคู่ก็ได้ผมใบให้นะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ เป็นการสุ่มบอกเพื่อนสุ่ม add เพื่อนนะครับนะก็เปิดปุ๊บสุ่ม add เพื่อนแล้วก็ได้ของด้วยนะครับ ก็เฮ้ยมันน่าตื่นเต้นนะเฮ้ย GM แบบว่าเอาระบบแบบนี้มาแล้วก็ไม่ได้บอกใน โพสต์ในอะไรเลยนะก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยให้ทุกคนไปหาเองอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็สงสัยอะไรประมาณนั้นนะผมเชื่อว่าทุกคนต้องเข้าเกมตอนนี้นะครับ ผมว่านะนะครับใช้เวลาหาห้องนี่อย่างนานเลยนะฟังผมบ่นไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> หาห้องนานเกินนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อัปเดตในรอบๆเนี้ยนะครับยังไงก็แบบโอ้โหสุดๆเลยนะครับในแต่ละรอบละรอบเนี่ยแบบ เกินไปนะครับนั่นแหละทุกคนนะครับ เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับว่าอัปเดตอะไรมันดีมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับไม่ดีก็ตามนั้นแหละครับทุกคนนะครับแต่ตอนนี้หาห้องไม่เจอนะครับ ทุกคนฟังบทไปก่อนนะครับ มาละนะครับกว่าจะได้เล่นนะครับผมทุกคน <laughs> มาครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเฮ้ยมันมีตรงนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคเราก็กว่าจะได้เข้าเกมแล้วนะครับทุกคนนะฮะก็แผนที่ใหม่เลยนะครับก็ทุกคนสังเกตตรงนี้ครับ ถ้าตกปลานะครับเราจะลงตรงนี้เลยนะครับผมจะให้ทุกคนมาดูโทเค็นใหม่นะครับหรือว่าสมบัติใหม่นั่นเองนะครับ ผมขอเรียกว่าสมบัติแล้วกันนะครับสมบัติใหม่แล้วกันนะครับผมนะฮะนี่นะครับเพราะว่ามันเป็นสมบัติที่ค่อนข้างแรนะครับแล้วผมไปสืบทราบมาแล้วนะครับว่าไอ้ตรงเปิดสมบัติเนี่ยมัน add เพื่อนได้ก็คือเราสามารถรับเพื่อนได้ก็คือเพื่อนใน map นี้แหละนะครับถ้าหลายคนมาสุ่มเจอผมเนี่ยก็คือก็จะเป็นคนนั้นเลยที่จะได้ add ผมอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือใน map นี้นะครับไม่ใช่ว่าสุ่มไปทั่วโลกนะก็คือใน map นี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ตอนนี้ผมเจอ1คนนะครับที่มากับผมนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขามาทำไมนะครับผมนะเขาอาจจะมายิงผมก็ได้นะครับ เขาใจมากเลยนะครับลงกับผมแบบนี้เลยนะฮะก็มาไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะครับ วิ่งแข่งกันหน่อยแล้วกัน ลงกันอย่างนี้เลยนะครับ ลงกันจากนี้ก็สวยดีครับ ไม่มีปืนไกลเลยครับทุกคน ปืนไกลหน่อย เอาแล้วปืนไกลมาแล้ว มันจะมารีวิวไม่ให้รีวิวเลยครับ ไปนู่นแล้วว่ะทุกคนไปนู่นแล้วว่ะ เราต้องเก็บให้ได้สักคนหนึ่งก่อนนะครับ ต้องเก็บให้ได้สักคนหนึ่งก่อน ไม่งั้นเราจะตายนะครับทุกคน สวยครับ ไปครับทุกคนไปครับ เก็บให้ได้ครับเก็บให้หมดก่อนครับไม่งั้นเราจะโดนขัดขวางรีวิวนะครับ เก็บไปก่อนอะผมบอกเลย เก็บให้หมดก่อนเก็บให้หมดก่อน มันลง2คนนะครับตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามตืบก่อนนะครับ ทุกคนเห็นแสงแวบๆไหมครับทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับก็เป็นโทเค็นนะฮะขวดน้ำนะครับผมเรียกว่าสมบัติแล้วกันนะครับ เป็นสมบัติขวดน้ำนะครับ บอกเลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเราสามารถเปิดได้ตาละ1ขวดเท่านั้นนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะตาละ1ขวดนะครับ นะครับประมาณนั้นเองนะฮะ ตาละแค่1ขวดนะครับทุกคนผมว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้นะครับนะทุกคนเห็นยังเห็นขวดยัง เห็นขวดยังเห็นขวดยังนี่นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า ตาหนึ่งเนี่ยหาได้แค่รอบเดียวแล้วเราก็กดใช้ได้เลยนะครับเห็นไหมทุกคน นะครับ สวยๆกันเลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะ ก็เห็นไหมครับน้องขวดน้องขวดเรืองแสงเลยนะครับทุกคน ก็สวยมากๆนะครับนี่นะฮะสวยนะครับ นี่นะครับก็สวยอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ลดแสงลงแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นกันชัดๆนะครับ ลดแสงลดแสง นี่ลดไปเลยนะครับ ใสนะครับเห็นไหม เห็นชัดขึ้นเนาะ ก็สวยเลยเหมือนกันนะครับอ่ะสัตว์เลี้ยงขอหายไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมสวยไหมสวยไหม นะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับ สวยๆกันไปนะครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ขวดน้ำขวดน้ำนะครับก็กดใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับใช้ปุ๊บทุกคนเห็นไหมแมวป่านะฮะถ้าเราแบบกดเพิ่มเพื่อนปุ๊บอย่างนี้นะครับแล้วทุกคนสังเกตในแมปนะครับนี่นะครับคือแผนที่สมบัตินะครับ นี่นะครับแล้วถามว่าเราหาได้อีกไหมนะครับ หาได้อีกนะครับแต่เปิดไม่ได้แล้วนะครับเปิดได้แค่นี้นะครับผมนะครับก็ตามนี้เลยเราก็สามารถรับเพื่อนแอดเพื่อนได้นะครับทุกคนนะครับแม่เราก็ไปหาสมบัติเราได้นะครับผมพาไปดูนะครับ มาเลยนะครับสมบัติมันก็เหมือนแบบว่าแผนที่เสบียงนะครับเหมือนกันเลยนะครับผมเนาะก็ นี่แหละนะครับความลับนะครับหรือว่าสมบัติลับที่ GM ไม่ได้บอกทุกคนนะครับ มีพี่บอมเห็นไปค้นหาใน YouTube ก็น่าจะเป็นพี่ไอซ์หรือเปล่าที่ลงก่อนพี่เนี่ยนะครับเพราะว่า พี่บอมอัดไว้ประมาณดึกๆแต่ตัดไม่ทันนะครับนะครับก็ประมาณนั้นตอนแรกว่าจะไม่ลงนะครับ ก็เห็นเขาลงก็โอเค ก็ตามพี่ไอซ์หน่อยแล้วกันตามกระแสนะครับก็ขอบคุณพี่ไอซ์ด้วยแล้วกันนะครับที่ลงผมไม่กล้าลงอ่ะตอนแรกนะครับก็กลัวว่าไม่มีคนดูนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับเราก็จะได้สมบัติมานะครับนี่เราก็จะเปิดได้เลยนะครับทุกคนนะครับเห็นไหมนะครับนี่เลยแล้วก็เปิด เหมือนสมบัติเสบียงจุ๊บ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 ได้ของมาแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะฮะนี่นะครับเกาะ3ก็ว่าไปนะครับเกาะ3ปืนก็ว่าไปนะครับนี่นะครับเพียบเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม ถามว่า ตรงที่อื่นมีไหมนะครับผมไปลงตรงวิทยาลัย หอดูดาวนะครับทะเลทรายอะไรแบบนี้ในเขตเนี่ยยังไม่มีนะผมเจอตรงตกปลาแล้วก็ที่อื่นยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับผมก็ไปศึกษามาละนะครับมันน่าจะอยู่ที่ตกปลานะครับเพราะว่ามันเป็นขวดนะครับแล้วสังเกตดีๆนะครับมันจะมี ตัวหนังสืออยู่ข้างในนะครับ นะครับผมยังไม่ทราบนะครับว่าทุกคนเขารู้กันหรือยังนะครับแต่ตอนนี้คือบางคนเขาก็มาหากันละนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเขาก็มาหามาเล่นกันแล้วครับ ใช่ครับเขาก็มาหามาเล่นกันละนะครับ เนี่ย สองคนนี้เขาก็มาหาแล้วมั้ง หายไปไหนไม่รู้ละนะครับ นี่แหละครับก็การหาสมบัตินะครับก็เหมือนเราดูวันพีซนะครับทุกคนนะครับนี่ก็คือสมบัตินะครับ สมบัติที่เรากำลังจะตามหากันวันนี้อะไรประมาณนั้นนะครับก็ถามว่าสวยไหมก็สวยนะระดับหนึ่งนะครับก็เป็นขวดที่แบบสวยแล้วก็ ดีเลยนะครับผมว่านะครับ ใช้ได้เลยอะไรประมาณนั้นแหละครับทุกคน ทำไมเขาไม่สู้วะทุกคน มันไม่สู้อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ สมบัตินะครับแผนที่มหาสมบัติแสดงว่าเฮ้ยคนนี้เขาก็รู้นะเนี่ยว่าสมบัติมันอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับก็เรามาจบคลิปกันดีกว่านะครับว่าเฮ้ย มันสวยจริงๆนะฮะเดี๋ยวคลิปจะนานไปเนาะก็นี่แหละนะครับทุกคนนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับสมบัตินะครับเรามาเป็นจระเข้แล้วก็จบคลิปดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tbom Channel ก็ดีด้วยนะครับสำหรับการหาสมบัติครั้งนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะที่เคยทำแบบนี้นะครับทุกทีจะสอนหาโทเค็นนะฮะแต่วันนี้สอนหาสมบัตินะครับสมบัตินี้พิเศษยังไงนะครับเพิ่มเพื่อนได้นะครับ นะครับแต่เป็นใน map นี้เท่านั้นนะครับผมเนาะก็โอเคครับวันนี้ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยละกันนะครับชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ